เรายังคงอยู่กันที่เรื่องของสุขภาพนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของการใส่ยานะคะสำหรับปัญหาดื้อยาเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาวิกฤตรวมของคนทั่วโลกนะคะ เพราะว่าส่งผลต่อชีวิตของทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าการใส่ยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาต้านแบคทีเรียเนี่ยหลายเกินความจำเป็นอีกอะสิเหตุให้เกิดเชื้อแบคทีเรียพัฒนาตัวเอง สามารถที่สิสู้กับยาปฏิชีวนะได้หรือว่าที่เรียกว่าดื้อยานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันจากคลิปคลิปนี้กันค่ะ
ปัญหาเชื้อดื้อยาเนี่ยตอนนี้รุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วประกอบกับการที่เรามีความรู้ความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีในการรักษาโรค แล้วใช้ยากดภูมิคุ้มกันมากขึ้นทำให้มีการติดเชื้อกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คนไข้จะเสียชีวิตจากโรคเชื้อดื้อยาเป็นอันดับหนึ่ง เกิดจากการที่เราใช้ยาพร่ำเพรื่อ ใช้ยาไม่ตรงกับข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ และที่เราท้องเสียเป็นหวัดเจ็บคอ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัส พวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านแบคทีเรีย แต่คนไข้เข้าใจผิดคิดว่ามีอาการอักเสบ ก็เลยไปซื้อยาแก้อักเสบ ซึ่งความเข้าใจสับสนเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่ายาแก้อักเสบรักษาโรคที่มีการอักเสบได้ทุกชนิด แต่ความจริงแล้วเนี่ยยาแก้อักเสบจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นยาปฏิชีวนะ ซึ่งใช้ต้านแบคทีเรียเท่านั้น จริงๆแล้วระยะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะคล้ายกับโรคติดเชื้อทั่วๆไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด หรือในสมองก็อาจจะรุนแรง พอติดไปแล้วรักษาไม่ได้ เพราะฉะนั้นโรคก็จะมีโอกาสลุกลามจนถึงชีวิตได้ค่ะ การป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา เวลาที่เราต้องไปเยี่ยมเด็ก หรือว่าไปสัมผัสกับเด็ก หรือหลังสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ อันถัดมาก็คือเวลาที่เราเป็นหวัดเจ็บคอ หรือมีอาการไอหรือจาม วิธีป้องกันก็คือใส่ผ้าปิดจมูก นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมาก็สามารถใช้บริเวณต้นแขนนี่นะคะ ในการปิดจมูกแทนที่จะใช้ฝ่ามือในการปิดปากปิดจมูก